สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องวิถีอีสานนะครับมื้อนี้ จะพาเพื่อนๆ มาเบิ่งต้นผักชีป่านะครับ แล้วก็ มาพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งวิธีการ ขยายพันธุ์นำนะครับ สำหรับผักชีป่าหรือว่า ผักชีช้างนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์นำกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ นี่นะครับคือต้นผักชีป่าที่นี่ชำมาแล้วนะครับ เพราะว่า เอามาจากไอ้ขอนแก่นวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ เพื่อนๆ จะเห็นว่ามันแตกฮากเบิดแล้วนะครับ เพราะว่าเอาใส่ขวดมานะครับ ย้านมันเหี่ยว ก็เลยเอาใส่ขวดใส่รถมานะครับ เอามาตั้งทิ้งไว้ เห็นมันแตกฮากออกดีโอ้นะครับ ก็เลย จะเอามาเพาะใส่ดินไว้นะครับนี่ นะครับ นี่แค่อาทิตย์เดียวนะครับเพื่อนๆ เห็นบ่ฮากออกนะครับเนี่ยฮากมัน ผักชีช้างนี่ขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อนๆ ผักชีป่านี่นะครับ ขยายพันธุ์ง่าย กิ่งเขานี่ สิหักเปาะนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่มีอายุยืนยาวหลายปีนะครับ พืชชนิดนี้ สามารถกินได้นะครับ เป็นคล้ายๆ ผักชีลาวล่ะ พวกกินพวกหยังก็คล้ายๆ กันเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แต่ว่ามีอายุยืนกว่าผักชีลาวนะครับ แต่ว่าพืชชนิดนี้เป็นพืชที่มักน้ำนะครับ ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปเบิ่งวิธีการ เพาะชำกันเลยนะครับ การเพาะก็บ่ยากนะครับ มันก็คล้ายๆ กับไอ้ พวกโหระพาล่ะนะครับ นี่ ต้นมันที่เอาใส่มาแบบนี้เพราะว่า แต่มันเหี่ยวนะครับเลยเอาเสียบใส่น้ำมาจากขอนแก่นนะครับ ตอนหักมันก็เปาะนะครับ นี่ใส่มือหักเอานะครับเนี่ยเพื่อน จะหักเปาะนะครับนี่ หักง่ายๆ นะครับ เพื่อนๆ ก็เอามาเสียบลงในนี่นี่ครับ เสียบไว้นะครับ ก็ ดิกิ่งมันออกนะครับเนี่ย จะเสียบลงไปนะครับนี่แค่เพาะแบบนี้นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะงอกแล้วนะครับ นะครับม้วนที่เอาใส่น้ำมา นี่นะครับเพื่อนๆ แตกฮากเลยเห็นบ่ อาทิตย์เดียวเลยครับนี่อาทิตย์เดียวแตกฮากแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็สิ หักหนีนะครับ จะเอาฝาขวดออกนะครับ นี่นะครับ เสียบลงไปนี่ ก้านยาวๆมันแบบนี้ก็ติดคือกันนะครับเพื่อนๆ นี่น้อยๆนี่ ชำได้หมดนะครับ บ่ได้ทิ้งนะครับนี่ มันเป็นพืชที่มีอายุยืนยาวนะครับนี่ ถ้าเป็นผักชีลาวเฮาทั่วไปแค่เดือน 2 เดือนมันก็วายทิ้งนะครับ สำหรับตัวนี้บ่มีนะครับ อยู่ได้ 2 ปี 3 ปีครับ ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับนี่ สามารถเอามากินกับลาบ กับอ่อม กับหยังได้ปกติแบบผักชีลาวเลยนะครับเพื่อน แต่ว่าตัวชำใหม่นี่นะครับ ตัวชำใหม่นี่ พยายามให้อยู่ในแดด ให้อยู่ในฮ่มก่อนถืกแดดนะครับ ประมาณ 7 มื้อนะครับ ให้เขาแตกฮากก่อน เฮาจั่งเอาออกแดดนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ ก็เพื่อนๆผู้ใดมีก็เอาไปทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ง่ายๆนะครับ ปลูกผักชี ผักชีป่านะครับ หรือว่าผักชีช้างนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ